อุปกรณ์ดักปลาแบบนี้ที่บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรกันครับที่บ้านพี่เอ็มเนี่ยจะเรียกว่าอีหลงนะครับเพราะว่าปลามันเข้าไปแล้วก็หลงอยู่ในนี้
วันนี้ก่อนกลับบ้านเราแวะกันที่ร้านขายอุปกรณ์ดักปลานะครับตั้งใจจะมาซื้อลอบสักอันนะครับเพราะว่าคืนนี้มีข่าวว่าฝนจะตกหนัก
สะดุดตากับเจ้าอุปกรณ์ดักปลาชนิดนี้นะครับเพราะเด็กๆเนี่ยพี่เอ็มเคยเห็นนะแถวบ้านเอาไปดักปลาแล้วก็ได้ปลาตัวใหญ่ๆมาทั้งนั้นเลยนะคนขายเนี่ยที่ภาคกลางเขาไม่ได้เรียกอีหลงแบบพี่เอ็มนะครับเขาเรียกว่าลอบยืนถึงที่บ้านโคกหนองนาได้ลอบมา2ชนิดเลยนะครับก็คือลอบชนิดนอนที่เราเคยใส่เป็นประจำ
ถาม มา ชนิด
นี้ถ้าจะดักเนี่ยจะดีมากๆถ้าเป็นจุดที่มีน้ำไหลนะครับอย่างจุดที่เรากำลังดักเนี่ยก็เป็นจุดที่เราวางท่อเอาไว้เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเช้าพรุ่งนี้จะมีปลาอะไรมาติดบ้าง
ลอบดักปลาแบบนี้เราค่อนข้างชินมือเพราะใช้มา2 ปีแล้วนะครับดักปลาได้แทบทุกชนิด
ชอบที่สุดก็คือตอนจับปลาไหลได้นะครับมันรู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าปลาไหลเนี่ยเป็นปลาที่หายาก
วางลอบเอาไว้
แบบนี้จากนั้นก็หาพวกเศษหญ้ามาคุมๆเอาไว้นะครับคืนนี้ถ้าฝนตกเนี่ยก็จะมีน้ำไหลตรงนี้จากนั้นปลาเนี่ยก็จะว่ายทวนน้ำขึ้นมาแล้วก็เข้าไปอยู่ในลอบของเราเลย
และก็มาต่อที่อุปกรณ์ดักปลาชนิดใหม่ของเรานะครับนั่นก็คืออีหลงหรือว่าลอบยืนที่ภาคกลางเขาเรียกกัน
รู้จักตั้งแต่เด็กก็จริงนะครับแต่ยังไม่เคยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการดักปลาแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตอีหลงครั้งแรกก็เกือบแย่เลยนะครับมัวแต่หาไม้เอามาปักเนี่ยมองซ้ายมองขวาหันกลับมาอีกทีอีหลงเนี่ยจมน้ำไปแล้ว
ดัก โชคดีมากๆที่โมกุลเอาไม้มาให้เราทันเวลาพอดีนะครับเราก็เลยใช้ไม้เนี่ยค่อยๆเขี่ยขึ้นมา
ดักปลาด้วยอีหลงแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เหยื่ออะไรทั้งนั้นเลยนะครับแค่เอาเจ้าอีหลงตัวนี้มาผูกไว้กับไม้แล้วก็ให้มันมีส่วนที่โผล่พ้นน้ำเวลาที่ปลาเข้ามาติดเนี่ยจะได้มีอากาศหายใจมาดูกันว่าจะติดปลาอะไรขึ้นมาบ้างยิ่งบ่อที่3เนี่ยมีปลาแปลกๆหลากหลายชนิดแล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นรีบตื่นแล้วก็มายกอีหลงขึ้นมาดูพร้อมกันนะครับว่าในอีหลงของเราเนี่ยจะมีปลาอะไรบ้าง
เดี๋ยวมา เช้า